เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับคอนเทนต์วงแหวนวิญญาณที่ 5 นะครับ สำหรับรีวิวคอนเทนต์ตัวละครต่างๆนะครับต้องขออภัยที่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าจานไม่สบายเป็นหวัดนะครับ ก็เลยยังไม่ได้มีเวลานั่งแปลนั่งเขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับการรีวิวตัวละครเดี๋ยวจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงนะไม่ทิ้งไปแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับวงแหวนวิญญาณที่ 5 กับ เฒ่าเต่าอสรพิษหยวนหวู่นะครับตัวนี้เนี่ยวงแหวนสำหรับสายช่วยเหลือและก็สายโล่ครับโดยวงแหวนของเขาเนี่ยจะมีความสามารถอะไรบ้างนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะโดยมีทั้งหมด3ประเภทเหมือนเดิมนะครับ3ประเภทนะครับก็จะเป็น เต่า1เต่า2เต่า3เนาะเวลาอาจารย์แนะนำในช่องเวลาใครมาถามว่าใช้วงแหวนอะไรวงแหวนวิญญาณที่5นะครับ สำหรับวงแหวนวิญญาณที่5เริ่มกันที่เต่า1นะครับวงนี้เลยดูรูปดีๆนะเวลาเลือกนะครับ ความสามารถก็คือ ลืมเลยสำหรับเต่าเท่าอสรพิษหยวนวูเนี่ยจะเปิดวันพฤหัสเสาร์และอาทิตย์นะครับ ลืมบอกไป โดยเงื่อนไขนะ เดี๋ยวเราก็ไปพูดตอนเริ่มเล่นเวลาตีแล้วกันเนาะ วงแหวนวิญญาณที่1นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้เพิ่มความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีม3คนที่มีพลังโจมตีสูงสุด 18% ในรอบแรกและ 9% ในรอบที่2 วงแหวนนี้เหมาะกับทีมสายตีเร็วครับ เหมาะกับทีมที่ต้องการจบไวๆ ถังห้าว โอ้โหเหมาะมากเลยที่สุดแล้วนะคือถังห้าวครับคือใครเล่นทีมจบไวอ่ะ หมาลมสายปลาอันนี้ก็เหมาะกับการเอา support ใส่วงแหวนนี้ไปเพราะใน turn แรกเขาจะตีแรงขึ้น 18% เลย แต่ว่าถ้าใส่วงแหวนวิญญาณต่ำกว่านี้ก็อาจจะต่ำลงไปนิดนึงแต่ว่าแรงนะรอบ2ก็จะแรงลดลงมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เหมาะกับทีมสายตีไวมากๆนะสำหรับ วงแหวนนี้ใส่ให้กับ support เจ๋งสุดๆเลย ระดับวงแหวนวิญญาณจะเพิ่มความเสียหายนะครับอย่างเช่น 18% 9% ก็ 27% หูถ้าวงแหวนแสนปีคือเพิ่มการตี turn แรกความเสียหายเพิ่มขึ้นให้กับเพื่อนร่วมทีม3คนเนี่ย 45% แรงจัด แรงเกิน แรงเวอร์เลยอะ วงที่2นะครับ เมื่อได้รับความเสียหายมีโอกาส 60% ที่จะลดความเสียหายที่ได้รับลง 27.75% ระดับวงแหวนวิญญาณ จะเพิ่ม อัตราการลดความเสียหายให้เพิ่มขึ้น ยิ่งวงแหวนวิญญาณเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เราก็ยิ่งรับความเสียหายเพิ่มน้อยลงเท่านั้นนะครับ แล้วก็โอกาส 60% นี่ไม่ใช่น้อยนะ6เต็ม 10 เนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เหมาะกับสายแท้งครับ ปูกระดูก เยี่ยนนะครับ หรือว่าสายช่วยเหลือที่เราอยากให้เขายืนได้นานๆ วงแหวนเนี้ยตอบโจทย์มากๆเลย เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะได้รับความเสียหายน้อยลงมากนะครับ ถึงจะโอกาส ไม่เต็มร้อย 60% ก็เยอะแล้วนะครับ 60% ทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคอยู่ ถ้าวงแหวนต่ำๆอ่ะ 60% เหมือนกัน โอเค โอกาสโอเคนะ โอกาสไม่เลวเลยนะครับ วงแหวนวิญญาณที่ 3 เมื่อถูกโจมตี critical จะฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุด 3% และฟื้นฟูพลังชีวิตเช่นเดียวกันให้กับเพื่อนร่วมทีม ที่มีพลังชีวิตน้อยที่สุด ระดับวงแหวนวิญญาณจะเพิ่มการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ เหมาะกับ อันนิ่งนะสำหรับจานนะ เหมาะกับอันนิ่งหรือว่าจะใส่เป็นอาอินก็ได้อาอินไม่มีความสามารถฟื้นฟูเลือดให้ดีๆเลยอะใส่วงแหวนนี้ไปก็ถือว่าตอบโจทย์นะ ถึงจะฟื้นฟูได้ไม่เยอะแต่ก็ดีกว่าไม่ฟื้นฟูเลย โดยรวมจานไม่ค่อยมีทีมที่เหมาะกับการใช้วงแหวนนี้นะ โดนโจมตี critical และฟื้นฟูพลังชีวิต ที่น่าเจ๋งคือ 1 1 เจ๋งมาก 3 ก็เจ๋ง เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูนะครับ โดยเงื่อนไขนะ เดี๋ยวขอใช้ด่านล่าสุดแล้วกัน ด่านล่าสุด โดยเงื่อนไขการผ่านด่านนะครับ ก็คือเพื่อนร่วมทีมอยู่ครบ 6 คน นั่นคือไม่มีใครตายเลย นี่ครับ เห็นไหมขึ้น 6 ครับ 6 สีเขียว 6 สีแดง เราต้องไม่มีใครตายเลยนะ โห ตีแรงจัด
七宝，增敏。
ถ้าตีแรงนี้ต้องล็อกเขาไว้ครับ
接受圣洁的洗礼。
恢复大香肠。你将化为尘埃。
ต้องรีบจบให้ไวครับ เพราะว่าเราต้องการไม่ให้ใครตายเลย เราจะผ่านด่านนะครับ หุย มึนด้วย
七宝真言，必胜！
เวแล้ว เวแล้วงานนี้
治愈权杖，回应我！
นะครับ ติดมึนครับ ต้องรีบฆ่าเขาให้ไวนะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เราต้องไม่มีใครตาย ล็อกไว้เลย
你已经输了。
ก็ยังสะบัด หูติดมึนด้วยเอาแล้วงานนี้
火焰熊熊燃烧，看小爷我发威！
七宝真言，必胜！
เอาสิขาติดมึนเลยครับไม่เป็นไร เราต้องรีบตัดจบไวนะครับ
将化为尘埃。
อย่างที่บอกไปนะครับต้องไม่มีใครตาย
圣光洗礼。
蓝银出自阵。凤凰穿云击，破灭，破灭！
โอเคเรายังยืนหยัดอยู่ได้นะครับ
旱地擎天锤。
โอเคถือว่าโอเคนะ คือง่ายๆว่าไม่มีใครตายก็ สบายใจแล้วครับ เราก็จะผ่านเห็นไหม ตีด่านต่อไปได้แล้ว เงื่อนไขก็เหมือนเดิมครับคือห้ามใครตายนะครับ หรือว่าใส่ลงไปน้อยก็น่าจะได้นะ เดี๋ยวจ้าขอดูก่อนว่า มีคนเขาจัดทีมกันไป รูปแบบไหนบ้าง ท่านจำไม่ได้ว่าดูตรงไหน แต่ว่าง่ายๆว่าห้ามมีใครตายนะครับ เราก็จะ ยืนหยัดได้เลยจำได้ว่าดูได้นะ ลืมไปแล้วว่าดูยังไง อ๋อนี่ไง มีคนจัดทีม6ไปทั้งนั้นแหละครับเห็นไหม ทีม6ทั้งนั้นเลยคือห้ามใครตายนะครับ อ๋อเอาอาอินบางคนเอาอาอินเห็นไหมมีอาอิน2คนเลย คือเอาอาอินไป save ชีวิตตัวเองครับ อาอินเนี่ยจะมีทักษะอมตะใช่ไหมแล้วก็เกาะก็คือเอาไปช่วยในเรื่องไม่ให้เพื่อนร่วมทีมตายแค่นั้นเองครับง่ายๆเลย หรือเอาตัวสายล็อกไปก็ได้นะถังซานหรือว่าน้องนกน้ำแข็งล็อกไม่ให้เขาทำอะไรเราได้แค่นั้นก็ตีผ่านแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับใครดูและชอบใจอย่าลืมกดซับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็กูรักแค่ฟันนะครับขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอไปล่าวงแหวนวิญญาณก่อนนะครับบ๊ายบายครับ